สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมก็อยู่นะครับเห็นด้านหลังผมนี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกนะครับ อ่ะถูกแล้วครับผมอยู่หน้าบริเวณสวนลุมนะวันนี้ผมนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวกันที่สวนอาเบญจกิตินะครับก็มาเริ่มต้นที่สวนลุมนะแต่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เดินนะครับใช้การปั่นจักรยานนะครับพาไปเดี๋ยวจะไปยังไงแล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในบริเวณ สวนลุมนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะสำหรับใครที่จะเอาจักรยานมาปั่นที่สวนลุมนะครับเขาก็จะมีเวลาปั่นนะครับ สำหรับจักรยานเนี่ยก็คือตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้านะครับ ถึงบ่ายสามนะครับที่เขาอนุญาตให้ปั่นได้เขาจะมีเลนจักรยานเลยพอดีตอนนี้ผมเข้ามาเนี่ยก็ใกล้จะถึงงานกาชาดแล้วเขาก็มีการทำซุ้มทำอะไรกันนะครับ อ่ะให้ดู ครับก็ตอนนี้เขาก็เร่งกันแล้วนะใกล้แล้ววันที่ผมปั่นเนี่ยก็คือ วันที่สองธันวาคมนะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับการตกแต่งสถานที่นะเพื่อเตรียมงานกาชาดประจำปีนะครับ อันนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งกันแล้วนะครับทำก็คาดว่าคงอีกไม่นานแล้วครับใกล้ใกล้จะถึงเวลาแล้วครับก็เรียกว่าความสนุกสนาน สำหรับคนเมืองกรุงเทพก็จะกลับมาอีกแล้วนะถือเป็นงานใหญ่เลยนะครับ ที่นี่ชาวต่างชาติก็เยอะนะครับเขาก็จะ ที่ขึ้นชื่อเลยจริงๆนะตอนนี้นะของชาวต่างชาติคือเขาจะมาดูพวกตัวเงินตัวทองกันนะที่เนี่ยเขางงมากเลยว่าทำไมที่ประเทศไทยเนี่ยมันเชื่องมากเลยนะ เดินมาใกล้ๆไปถ่ายรูปมันไม่ทำอันตรายอะไรเลย ก็ต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศภายในสวนลุมเนี่ย ร่มรื่นมากเลยนะ ได้ยินเสียงการ้องกันใหญ่เลย นี้ผมก็เดี๋ยว กำลัง หาประตูนะครับเพื่อที่จะออกไป ทางไปนะครับซึ่งก็อย่างที่หน้าปกคลิปบอกไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะมากันที่สวนลุมเสร็จแล้วเริ่มต้นนะครับ แล้วเราก็จะไปกันที่สวนเบญจกิติ แล้วก็มาดูกันครับเส้นทางที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นเส้นทางอะไร อันนี้ใกล้ถึงแล้วนะทางที่จะไปนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ ก็ต้องบอกนะครับว่า นานๆนะที่ผมเนี่ยจะได้มาปั่นนะส่วนมากผมมาที่เนี่ยก็คือมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็มางานกาชาดนี่แหละที่เขาจัด พอตอนนี้ เรียกว่าอากาศดีเลยเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับบรรยากาศนี่เย็นสบายเลยจะมาปั่นจักรยานหรือจะมาวิ่งมาเดินนะครับผมว่ามันเหมาะมากเลยครับ มามาช่วงนะ เย็นๆนะบ่ายสามเป็นต้นไปอย่างนี้นะครับถ้าแดดไม่ร้อนนะว่า work เลยครับ นะครับเมื่อกี้ผมก็ถามทางเจ้าหน้าที่แล้วนะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้มานานเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วว่าประตูไหนนะที่จะมีทางเชื่อมนะครับคือทางที่ผมจะไปเนี่ย มันจะมีทางอ่าสำหรับเชื่อมไปเขาเรียกอ่าใช้สะพานลอยลอยฟ้านะที่เขาเรียกสะพานเขียวอะ ปัจจุบันก็ไม่ได้เขียวแล้วแหละมันมีหลายสีแล้ว ที่ผมกำลังปั่นไปเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอยู่ที่ประตูหนึ่งแล้วผมมาจะออกประตูสองก็ผิดทางนะ ก็เลยถือโอกาสนี้ครับก็ปั่นรถเล่นนะชมวิวเรื่อยๆแล้วกัน สวนลุมนะครับก็สมเป็น ปอดแห่งแรกเลยนะหรืองั้นผมไม่แน่ใจถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นปอดแห่งแรกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ เป็นปอดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของกรุงเทพล่ะตอนนี้ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าสวนเบญจกิติเนี่ยจะใหญ่กว่าสวนลุมหรือเปล่า ผมว่าขี่ไปเรื่อยๆให้ดูบรรยากาศนะครับ ระหว่างจากประตูสองไปประตูหนึ่ง แล้วผมก็อาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าการขับขี่จักรยานเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับก็เขาให้อนุญาตเนี่ย สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามนี่ก็ใกล้บ่ายสามแล้วล่ะที่ผมมา งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตัดไปเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณประตูหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกไปบริเวณด้านนอกนะก็จะมี ทางเชื่อมนะครับไปสวนเบญจกิติ ตรงนี้ก็สังเกตง่ายๆเป็นโรงเรียนสวนลุมพินีนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกแล้ว สำหรับใครที่ไม่เคยมาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับที่สวนลุมเนี่ยทางเจ้าหน้าที่มีค่อนข้างเยอะเลยนะ ผ่านไปแป๊บเดียวนะก็มีแล้วแต่ละจุดเขาก็มีหลายท่านเลยนะขอ ข้อมูลได้นะครับนี่ผมก็ออกมาด้านนอกแล้วเดี๋ยวจะมาที่ทางขึ้นสะพานเขียวแล้วครับ ก็ออกมาจากประตูนะครับก็ปั่นบนฟุตบาทเลย เลาะริมรั้วของสวนลุมนะครับ มาก็ได้ประมาณสองร้อยเมตรเดี๋ยวเราก็จะเจอแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้สวนลุมก็บางช่วงนะก็จะมี การก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ทำอาคารเพิ่มนะครับเพื่อรองรับการใช้งานในอนาคต จุดสังเกตนะครับพอเราปั่นมาเรื่อยๆก็จะเห็นรถสูงอ่าวันโวนะครับ แล้วก็จะมีสะพานลอยอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็เรียกอ่าแยกสารสินนะครับ ออกมาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สำหรับ ให้บริการนะครับทางเชื่อมที่จะไปสวนเบญจกิตินะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลัง ปรับปรุงนะครับมีการซ่อมแซมด้วย ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลิฟต์นะครับสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครเอาจักรยานมาเนี่ยเขาแบบเข็นขึ้นไม่ไหวนะครับตอนนี้เขากำลัง ทำการ ซ่อมบำรุงอยู่นะครับก็อีกไม่นานนะครับผมว่าคงจะเปิดได้ใช้งานได้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วครับเดี๋ยวจะจักรยานขึ้นไปตรงนี้แล้วครับ หลังจากที่ขึ้นมาด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มองกลับไปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับตัวสะพานลอย บริเวณนะครับ ทางด้านซ้ายมือของสะพานลอย ก็จะเป็นแรมนะครับสำหรับจูงจักรยานและเข็นขึ้นนะครับจะไม่ต้องยก ส่วนข้างบนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังเร่งนะครับ ก็มาบำรุงกันอยู่ สำหรับตัวเส้นทางก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ายังอ่า ไม่ได้พร้อมให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ระหว่างดำเนินการแต่ก็ยังสามารถนะครับ ให้บริการได้ ครับวันที่ผมมาเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่นะครับบางพื้นที่นะเขากำลังทาสีพื้นอยู่นะครับอาจจะต้องมีการยกจักรยานนะครับเพื่อ มาใช้เส้นทางคนเดินนะครับด้านล่าง ก็เรียกว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วเปิดให้บริการผมว่านะโอ้โหเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะที่ เป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับเหมาะสำหรับการมาเช็คอินถ่ายรูปนะครับ เพราะเส้นทางนี้บอกเลยนะ เหมาะมากเลยสำหรับการออกกำลังกาย นะครับ ก็จะมี layout ให้ดูนะถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะมีการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบด้วยก็คือมีที่นั่งนะครับมีต้นมงต้นไม้ด้วย ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับตอนนี้เราก็ ขอใช้เส้นทางบางพื้นที่ก่อน ตรงนี้เขากำลังทาสีกันอยู่นะครับผมก็เลยต้อง ยกจักรยานเดินมานะไม่สามารถใช้งานได้ และส่วนข้างหน้าเนี่ยเขา ให้ใช้บริการได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะปั่นไปแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่สำหรับคนรักสุขภาพนะสายสุขภาพแล้วก็ พักผ่อนนะครับสามารถมาใช้บริการได้ ดูนะครับสภาพ พื้นที่นะครับผ่านโอ้ต้นไม้นี่ก็มีอายุ หลายปีเลยนะเนี่ยให้ร่มเงาเขาก็ไม่ตัดนะครับ อนุรักษ์เอาไว้ บรรยากาศนี่ผมว่ามันแปลกตานะสำหรับคนเมืองเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ย เหมือนแบบอยู่บน ทางลอยฟ้าเลยนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยอยู่ข้างๆสองข้างทาง ตัดสลับกับ อาคารสูงนะครับ สวยครับสวย น่ามาใช้บริการมาก ผมว่าถ้าเปิดเป็นทางการแล้วเส้นเนี้ยคนน่าจะเยอะนะ ยิ่งเป็นการเชื่อมนะครับระหว่างสวนสาธารณะสองสวนเลย สวนลุมไป อ่าสวนเบญจกิติด้วยเนี่ย ผมว่านะครับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่น่ามาสำรวจอย่างยิ่งเลย อย่างที่ผมบอกสมัยก่อนเขาจะเรียกกันว่าสะพานเขียวแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาก็จะมีหลายสีสันนะครับ เป็นช่วงๆเลย บรรยากาศผมว่านะ ดีมากเลยปลอดภัยด้วยไม่มีรถใหญ่นะครับมาขับกวนเลย นะครับนั่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะ หรือผมก็ไปกันต่อแล้วเมื่อกี้ระหว่างนั่งพักเหนื่อยผมก็เห็นนะยูทูบเบอร์นะครับพี่น้องชาวลาวนะเขาก็มาถ่ายกัน ก็เรียกว่าเป็นเส้นทางนะที่ คนนะชอบมานะทำคลิปกันเยอะเลยครับ ผมก็กำลังไต่ระดับนะครับปั่นจักรยาน ขึ้นจะเป็นเนินเตี้ยๆนะผมว่าเขาออกแบบดีนะสามารถปั่นจักรยานผมเอารถพับมาเนี่ยยังสามารถปั่นได้เลย คือเรียกว่าทางไม่ลาดชันมากนะครับ จะเดินจะวิ่งจะปั่นเนี่ยสะดวกไปหมดเลย ครับ อันนี้เรากำลังจะข้ามทางด่วนแล้วนะครับ ถ้าเป็นทางด่วนพิเศษ ที่เห็นก็คือมุ่งหน้านี่ก็จะไปทางคลองเตย ด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็นทางไปสู่สวนเบญจกิติแล้ว ครับก็จะมีป้ายบอกไว้อยู่ ก็ใช้เวลานะครับมาเรื่อยๆนี่ไม่นานเลยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ ครับทางลง ก็สำหรับใครที่มีจักรยานเขาก็จะมีทางลาดนะครับให้ลง ส่วนใครที่เดินมานะครับไปทางนี้ก็จะสะดวกกว่าก็คือเป็นบันไดนะครับเดินลงใกล้ๆครับเดี๋ยวผมก็จูงจักรยานลงนะ ถามทางเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าให้ลงตรงนี้แล้วไปทางเข้าทางประตูสี่ที่เห็นข้างล่าง ก็จะมีทางเข้า รับจักรยาน ครับลงจากทางลาดมานะครับเราก็จะมาเจอทางม้าลายเดี๋ยวเราก็ข้ามทางม้าลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าประตูสี่ นะครับประตูสี่ก็อยู่ใกล้ๆ นะครับ สะพานก็คือสะพานลอยที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ครับผมก็ เข้ามาที่ประตูสี่แล้ว มาทางรั้วก่อนนะเลาะมาก่อนนะครับยังไม่ใช่ประตูทางเข้า ประตูทางเข้าอยู่ด้านหน้านะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายนะครับไม่ได้ไกลมากเลย ครับบริเวณทางเข้าผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจอดรถแล้วก็จูงข้ามก็จะเข้าทางนี้กันครับ บริเวณด้านหน้าก็มีชาวต่างชาตินะที่เขามา ใช้บริการที่สวนนะครับ นี่ครับก็จะเข้าไปแล้วบริเวณด้านในเขาก็จะมีทางแบ่งเลยครับว่า ตรงไหนเป็นเส้นทางของการวิ่งตรงไหนเป็นเส้นทางจักรยานนะครับ โอเคครับเราออกเดินทางกันมาชมกัน ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ก็เป็น อาคารศูนย์กีฬานะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น อาคารสำหรับ กิจกรรมก็มีบาสเกตบอลนะครับฟุตซอล เทคบอล นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์สามารถมาลงชื่อลงทะเบียนนะครับ เพื่อ ขอใช้สถานที่และยืมอุปกรณ์ได้เลย ซึ่งจริงๆนะผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังกันได้นะ แต่วันเนี้ย พอดีผมเอาจักรยานมา ผมก็เลยกะจะมาพาชมนะครับ ว่าถ้าเอาจักรยานมามาปั่นที่นี่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะเนื่องจากว่าที่ผมพาเดินเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบนะครับ ก็เลยคิดว่าเอาจักรยานมาเนี่ยวันเนี้ย จะได้ดูได้ทั่วๆนะครับ ว่า ศูนย์ สวนเบญจกิติเนี่ยครับ จริงๆมันใหญ่ขนาดไหนมีอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศผมว่ามันร่มรื่นนะสวยนะในเนี้ย ตัวอาคารนี้ก็คือเป็นโรงเก็บใบยาสูบเก่า นะครับ แล้วเขามาทำเป็นศูนย์กีฬา ผมว่ามันสวยมากเลยอ่ะ นี่ตอนนี้นะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วผมว่านะมาออกกำลังกายกันดีกว่านะ ส่วน ด้านซ้ายที่เห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น รวบรวมพันไม้นะครับอันนี้ก็ไม่อนุญาตให้เอาจักรยานเข้าไปปั่นได้ ก็คือ ให้มาเดินชมนะครับนั่งพักผ่อน อยู่ในนี้โอ้โหอีกาเยอะจริงๆเลย ใครนะครับที่จะมาใช้บริการแต่ว่าไม่รู้จะเดินทางมาไงแนะนำง่ายๆเลยนะครับ ใช้บริการรถไฟฟ้าก็ได้นะครับมา ก็มีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินนะมีทั้งลอยฟ้านะครับ ใครสะดวกยังไงก็สามารถ ใช้บริการมาได้เลยหรือใครอยากมาเป็นครอบครัวนะ เอารถมาที่นี่เขาก็มีพื้นที่จอดรถ นะครับแต่ว่าเขาจะมีจุดนะครับเป็นที่จุดจอดให้ ผมก็เพิ่งเห็นนะ ว่า เส้นทางปั่นจักรยานเนี่ยเขากำหนดเวลาไว้ด้วยนะครับปั่นได้ถึงห้าโมงครึ่งก็เข้าใจว่าตอนค่ำๆนะครับจะมีนักวิ่งมาใช้บริการเยอะกว่านักปั่นนะครับเขาก็เลย เอา จำกัดเวลาสำหรับคนที่จะปั่นนะครับ ได้ถึงห้าโมงครึ่ง แต่ปัจจุบันผมไม่รู้นะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันบ้างเลยนะครับ แต่ปั่นอย่างนี้ผมว่านะมันก็ได้อีก feel หนึ่งนะ หลังจากที่เคยไปปั่นที่สวนจตุจักรอะ สวนรถไฟอย่างเงี้ยอ่าสวนรถไฟเข้ามาปั่นที่เนี่ยเนี่ย ค่อนข้างนะเงียบมากเลยอะ ก็จะมีเสียงนก ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ตัวพื้นที่อ่ะแล้วการปั่น ใหญ่ แล้วก็คนมาใช้บริการไม่เยอะ ก็เรียกว่าเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ยังปั่นไม่แข็งนะครับก็มาใช้บริการที่เนี่ยผมว่าดีเลย โอ้เจอเจ้าถิ่นเลย ตัวเงินตัวทอง นะครับที่เห็นทางด้านซ้ายมือก็คือในในภาพนี้ครับ ก็จะเป็นบึงยาสูบนะตอนนี้ผมกำลัง ปั่นนะคู่ขนานกับบึงยาสูบไป ที่สังเกตก็คือผมเห็น ชาวต่างชาติเนี่ย มาใช้บริการกันค่อนข้างเยอะเลย ก็เรียกว่า เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เหมาะจะมาทำกิจกรรมในครอบครัวมาออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศนะผมบอกเลยว่า ถ้าค่ำๆน่าจะสวยงามนะครับดู ไฟนะจากตึกกลุ่มอาคารนะที่อยู่ล้อมรอบนะครับสวนเบญจกิติเนี่ย สวยงามมากเลย แล้วก็สะพานที่เห็นข้างบนเป็นสกายวอล์กเนี่ยกลางคืนเขาเปิดไฟก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ วัยรุ่นเนี่ยเขาชอบมาถ่ายรูปกัน สำหรับใครที่ไม่เคยมาใช้บริการที่สวนเบญจกิตินะครับก็ต้องบอกครับว่า เขาไม่มีค่าบริการอะไรทั้งสิ้นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะนะ ที่นี่ก็ จุดจอดจักรยานก็มีห้องนงห้องน้ำก็มีให้บริการนะครับเป็นจุดที่สำคัญนะอย่างที่เคยผมเคยพามาแล้วแล้วก็บอกก็คือเขาจะมีจุด แจ้งนะครับว่าใครได้รับอุบัติเหตุอะไรนะครับถูกแมงสัตว์กัดต่อยล้มอะไรนะครับมีบาดแผลบาดแผลเนี่ยสามารถกดนะเรียกเจ้าหน้าที่เขาได้เลยอ่ะ อืม เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ตอนนี้ก็ ผมก็วิ่งเลียบกับทางด่วนนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาอยู่ที่นี่อีก อ่าสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวผมก็คงจะกลับแล้วล่ะ เพราะว่าก็หมุนมาวันนี้ก็มาเพื่ออัปเดตนะครับข้อมูลให้ทราบว่าปัจจุบันเนี้ย การมาสวนเบญจกิตินะครับกับสวนลุมเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ง่ายสบายสะดวกสบายนะครับและอนาคตเนี่ย เส้นทางเชื่อมเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์ให้สวยงาม เรียกว่าอย่างที่ผมบอกเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งได้เลยนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภายในสวนเบญจกิตินะครับเขาก็เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงนะครับเขาก็จะมี แจ้งนะครับ พื้นที่สำหรับพาน้องหมาน้องแมวนะครับมาจูงออกกำลังกายได้ด้วย ครับ เขาต้องมีกฎระเบียบนิดนึงก็คือ สัตว์เลี้ยงนะครับที่พามาต้องได้รับใบอนุญาตและฉีดวัคซีนนะครับป้องกันพิษสุนัขบ้าแล้วก็เจ้าของนะครับต้องดูแลนะครับ สุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ ให้อยู่ ด้วยสายลากจูงเสมอนะครับกรณีสุนัขขับถ่ายอะไรพวกนี้ก็ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยแล้วก็ห้ามนำสุนัขนะครับสัตว์เลี้ยงลงในบ่อน้ำเป็นอันขาด เอาละครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็บอกว่าสำหรับทริปนี้นะ ก็อย่างที่ว่านะครับเหมือนเป็นการอัปเดตเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดีขึ้นนะครับหมดโควิดแล้วเรามาออกกำลังกายกันใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับพาไปดูสวนลุมตอนนี้ก็จัดเตรียมงานแล้วจะมีงานกาชาดขึ้นเร็วๆนี้แล้วครับ เตรียมสถานที่กันแล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เราก็ไปเที่ยวกันอีกทีนะงานกาชาดนะครับ แล้วใครที่จะออกกำลังกายผมก็แนะนำนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ วิ่งที่สวนลุมเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่สวนเบญจกิตินะครับ นี่ก็ได้บรรยากาศเลยนะ วิ่งสองสวน เส้นทางก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปลงพื้นถนนนะครับให้รถเฉี่ยวชนนะวิ่งลอยฟ้ากันมาได้เลย ครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลที่ผม บอกไปถ้ามีผิดพลาดอะไรนะครับท่านใดทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ